คุณวิลาลัยมาที่คำถามมั่งตั้งอ่าทั้งทั้งเจริญพี่ครับ ถ้าเริ่มฝึกมือใหม่เลยนานไหมครับกว่าจะด้นสดได้ครับ
นี่คำนี้ คำถามเนี่ยว่านานไหมเนี่ยเนาะเออเนาะ
ยอดฮิตยอดฮิตอืม
ยอดฮิตเลยว่า
ยอดฮิต
ปีหนึ่งผมจะเล่นเก่งไหม
อืม
อย่างงี้นานไหม นานไหม นานไหม ใช่ไหม
อืม
เออ
อืม
สุดท้ายอะ มันก็อยู่ที่ตัวเราทั้งหมดเลยอะนะ
อืม
เออ ใช่ไหม
อืม
เรา เราก็สอนได้ในระดับหนึ่งที่ว่าเราถ่ายทอดไปให้แล้ว ใช่ไหม สมมุติว่าเราถ่าย ถ่ายทอดเข้าไปให้เขาแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ชอต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วเขารับยี่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ <chuckles> เขาก็จะทำได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เออ
อืมอืม
เราก็ เราก็ อ่า ทีเนี้ยขยันอย่างเดียวมันก็ไม่พอ มันต้องเข้าใจด้วยนะ บางคนก็ขยันผิดวิธี
อืม
ใช่ไหม ซ้อมย้ำอยู่แต่ที่เดิมมันก็ไม่พัฒนา
อืม
ใช่ไหม เออ ทีเนี้ย อ่า ทีเนี้ยคำถามยอดฮิตเลยว่าใช้เวลานานไหม อ่า เราก็ตอบได้ ก็คร่าว ๆ ก็ได้ หนึ่ง เดือนก็ได้ สอง อาทิตย์ก็ได้ ใช่ไหม เออ
อืมอืม
ถ้า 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 ถ้าเราทำตามแบบแผนที่เรา ที่เราเคยทำมาแล้ว แล้วเรารู้สึกว่ามัน work กับเรา work กับเรา ใช่ไหม เราก็ถ่ายทอดให้เขาฟังไปว่า เออ เนี่ยประมาณ หนึ่ง อาทิตย์ก็ครั้งได้ หรือประมาณใน หนึ่ง ชั่วโมงนั้นเลยอะ ก็ทำได้ ใช่ไหม อยู่ที่ว่า
อืมอืม
อยู่ที่ว่าต้น ต้นทุนเขาเป็นไง อา ต้นทุนเขามีไอเดีย เฮ้ย ฟังนู่นฟังนี่มาเยอะ ลองมั่ว ๆ มาบ้างแล้ว เฮ้ย ลองตบ ๆ ดูนิด ๆ หน่อย ๆ มันก็ไปได้เลย อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ไหม
อืม
แต่ แต่ถ้าเริ่มจาก ศูนย์ เลยเราก็ อะ เราก็ลองมาไล่ สเกล กันดูก่อนก็ได้ เออ ไล่กันดูว่ามันเป็นยังไงไอ้บันไดเสียงเนี่ย แล้วเราค่อยมามั่วในนี้ดู อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อยู่ อยู่ที่เราด้วย แต่ว่าถ้าเรียนกับเราใน
อืม
หนึ่ง ชั่วโมง ใช่ไหม กลับไปปุ๊บแล้ว เจ็ด วันไม่ทำอะไรเลย แล้วมาเรียนกับเราใหม่ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย มันก็ <tsk> มันก็ไม่ได้อะไร ใช่ไหม <chuckles> มันก็จะอยู่
อืม
กับการซ้อมด้วย ซ้อมก็สำคัญ ก็ซ้อมให้มันตรงจุด เราให้ ให้ไป ให้ ให้ไปจำนวนนี้
อืม
เอ่อ แต่ว่าเราเจอกันคลาสแรก ๆ เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอก เราก็จะให้ไปก่อน เราอาจจะให้ไป ห้า แต่เขาทำมา สาม อะ เราก็รู้แล้ว ครั้ง ครั้ง ครั้งถัดไปเราก็ให้แค่ สาม พอแค่ สาม พอเขาจะได้ซ้อมทัน ใช่ไหม เออ อะไรอย่างเงี้ย <coughs> ลอง ลองดู แต่ส่วนใหญ่มันก็จะให้การบ้านไปแบบแค่อย่าง
อืม
สอง อย่างแหละ
อืม
แต่ แต่การบ้านเบนจะสลับกันตลอดเลย จะสลับเรื่อง เรื่อง เรื่องทาง Rhythm กับ กับ กับเรื่องทางโซโล เพราะว่าไอ้สองชิ้นเนี่ยมันควบคุม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามมานานไหมเขาถามมานานไหมระบุเวลามา
ฮะ นานไหม อ๋อ นานไหม นานไหม เอ๊ะก็นี่ไง
<laughs> เออ
ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่เลย บาง ถ้ามี ถ้ามีต้นทุนเยอะ
ประมาณประมาณอ่ะกลางๆอ่ะคนกลางๆอ่า
ประมาณเหรอ โอ้ กลาง ๆ อาทิตย์หนึ่งก็เล่นได้แล้ว เออ จริง ๆ ตั้งใจฝึกอะ
อืมอืม
อาทิตย์หนึ่งก็เล่นได้แล้ว
อืม
ใช่ อา อาทิตย์หนึ่งอะเต็ม ๆ เลยเอาเต็ม
อืม
ๆ เลย อาทิตย์หนึ่งแล้วมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะ เออ ก็เล่น
อืม
ก็คือเริ่มจะ
อืม
improvise ได้แล้ว เออ
อืม
เริ่มจะใน C A minor F G เนี่ย
อืม
เฮ้ย เริ่มเรียง ค โน้ตเรียงอะไรได้แล้วเออ
อืมอืมอืม
เบนว่าได้ เบนว่าได้ภายในอาทิตย์หนึ่งอะเออ
อืมอืม
ใช่
สำหรับสำหรับพี่แล้วก็จริงๆเจอกันครั้งแรกก็ทำได้เลย
โอ๊ย ข ข งั้นของเบนไวกว่า ยังไม่เจอกันก็ทำได้เลย คุยคุยโทรศัพท์กันเนี่ย
<laughs> เยอะนะ
คุยโทรศัพท์กันเนี่ย ทำได้เลย เออ เราทำได้ เออ
คืออย่างนี้
เหมือนเวลาขายของ
คืออย่างนี้ไอการด้นเนี่ย
<chuckles> เวลาขาย เออ
การด้นสดเนี่ยคือถ้าเราจะถามว่านานไหมที่จะด้นได้เนี่ยมันไม่นานหรอกมันมาถึงมันก็ทำได้เลยแหละเพราะว่าถ้าบอกว่าจี้อ่ะด้นเลยนะมันถ้าจี้ให้ด้นอ่ะมันก็ทำได้เลยแต่แค่ว่าถ้าถามว่าถ้าดำให้ดีอ่ะนานไหมอ่ะเขาเรียกว่าทั้งชีวิตอ่าทั้งชีวิตหมายถึงว่าคุณเล่นมาสิบปีแล้วถ้าคุณมีความพยายามประมาณนี้สิบปีอีกคนสิบปีความพยายามพอๆกันมันก็จะไล่ๆกันหมายถึงว่า
อืม เออ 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 อืม อืม
คือคือมันเหมือนการพูดอะใช่ไหมมันเหมือนเราฝึกภาษาหรือการพูดอะถ้าเราแบบแน่นอนมันมันถ้าเราจะพูดได้แหละแค่คือจำแป๊บหนึ่งจำอันหนึงแล้วก็พูดมันก็ได้แหละมันก็พูดได้แล้วอะใช่ไหมแต่ว่าถ้าถามว่าจะจะจะโต้ตอบให้มันฟลอร์ให้มันแบบว่าให้มันแบบได้ความรู้สึกหรือสื่อสารได้เนี่ยมันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่กับ
อืม อือๆ อืม
ไอ้นี่แหละชั่วโมงบินอ่าใช้คำชั่วโมงบินก็ได้
มันก็ไม่มีที่สิ้นสุดอะเนาะ
อ่าแล้วทีนี้
ดนตรีอะ เนาะเออ
อ่าคือ
ก็ได้เรื่อย
ทั้งชีวิตอะทั้งชีวิตอ่าแล้วมันแล้วแล้วความคิดเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆช่วงนี้กูชอบเร็วช่วงนี้กูชอบประมาณนี้แก่ๆเริ่มรอบช้า
ๆ เออ
<laughs> ก็แล้วแต่
<chuckles> เออ
ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ช่วงช่วงช่วงวัยหรือว่าในความคิดแต่ลักษณะนั้นอะไรเงี้ยมันก็จะถูกเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆตรงนี้เบื่อแล้วมาตรงนี้บ้างตรงนั้นอะไรฉะนั้นมันไอการด้นอ่ะมันมันมันทำตลอดแต่ว่าผมผมผมอ่าบอกได้อย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณเริ่มเล่นดนตรีเนี่ยคุณจะนับหนึ่งแต่เมื่อคุณเริ่มด้นงงไหมหมายถึงว่าถ้าคุณยังไม่ด้นเนี่ย
ๆ อืมก็จริงนะ อือ ๆ อือ ๆ
คุณแกะเพลงอย่างเดียวนั้นด้นไม่เป็นเลยนะ
อืม
คุณก็จะมันก็คือมันคุณจะไม่พัฒนาตัวเองอ่ะ
เอาอย่างงี้คุณคุอย่างงี้
นึกออกปะคือมันจะพัฒนา
อย่างงี้ดูถูกนักดนตรีคลาสสิกอยู่นะเนี่ย ดูถูกนักดนตรีคลาสสิกอยู่นะเนี่ยบุลลีเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
บุลลีเหรอเนี่ย
มันมันอาจจะมันอาจจะพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อ
เออ เออ ๆ ๆ
อ่าแต่ว่าการสร้างวิธีการพูดอ่ะ
อืม
ของตัวเองอ่ะอ่ามันอาจจะมันอาจจะช้าหรือเร็วหรือพูดเหน่อหรือพูดชัด
อืม
หรือว่าพูดแปลกๆพูดไม่ชัดหรือว่าจะพูดชัดอะไรแล้วแต่น่ะมันคือส่วนตัวส่วนตัวฉะนั้นมันมาจากการด้นถ้าคุณจะต้องการความส่วนตัวเพราะว่าเวลาเวลาเราดูคนเล่นกีตาร์เนี่ยหรือเล่นดนตรีเนี่ยเราชอบ
อือๆ
inner เขาถูกป่ะโอ้โหมันอะไรเงี้ยนั่นนั่นคือการ improvise ไงถ้าเราถ้าเราชอบตรงนั้นตรงนั้นเขานั่นคือการ
เออ
improvise แสดงว่าคุณจะนับหนึ่งต่อเมื่อคุณด้นเพราะว่าเพราะว่าพี่เจอหลายคนมากที่แบบเล่นกีตาร์มาแบบห้าปีสิบปีนะแต่ด้นไม่เป็น
อือ ๆ อือๆ
พอด้นไม่เป็นสูตรเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำได้แค่ที่ท่องอ่ะแล้วทีนี้พอเวลาทำที่ท่องอ่ะพูดพูดถ้าพูดแบบง่ายๆก็คือมันมันไม่เฟี้ยวฟ้าวหรอกถูกป่ะ
เออ ๆ ๆเอ๊ยแต่อันนี้
สังเกตไหมสังเกตไหมอืม
อันนี้ก็อยู่ที่จุดประสงค์คน คนที่เขาอยากได้นะ
อืม
บางคนเขา เขาเริ่มเรียนตอนอายุ
อืมอ่า
สี่สิบห้าสิบ ใช่เปล่า เขา เขาแค่อยากเล่นให้จบเพลงเฉย
อืมอืม
ๆ เขาโอเคแล้ว อะไรเงี้ย
อืม
เออ เขาแบบเล่นกล่อมตัวเองอะไรได้
อืม
ใช่ไหม แต่ว่า
อืมอืม
เด็กบางคนมา เจ็ด ขวบเนี่ย ผมอยากจะเป็นมือกีตาร์ระดับโลกเลยครับ ผมต้องเป็นมือกีตาร์แจ๊สครับ อ่า เราก็
อืม
เราก็ เออ เราต้องเรียบเรียงเนี่ย เอาจริงเอาจังเลย ต้องอย่างงี้ ๆ อะไรเงี้ยนะ เออ ใช่ไหม
อืม
แบบแผนฝึกใช่ไหม เออ
แบบนี้มันหมายถึงว่าอย่างนี้คือสังเกตไหมเวลาเราเราเราชอบมือกีตาร์ใครเนี่ยผมพูดถึงกีตาร์อย่างเดียวก็ได้ เราจะชอบลูกเฟี้ยวๆของเขานึกออกปะ ไอ้ไล่ลูกเฟี้ยวๆนั่นอ่ะมันคือลูกด้นทั้งนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเราย้อนถ้าเราย้อนกลับไปอ่ะเอาเอาเพลงที่เป็นเป็นเพลงที่เล่นแบบจำเพาะเหมือนน่ะลูกมันจะไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่
อือๆ อา ๆ <coughs>
สังเกตนะเพราะว่ามันไอความเฟี้ยวหมายถึงว่าความเซอร์ไพรส์ไงโหเชี่ยเล่นลูกนี้ออกเลยว่าแม่ง เชี่ยเล่นลูกนี้ไงคือมันเหนือความคาดหมายฉะนั้นไอเหนือการเหนือความคาดหมายมันคือการด้นทั้งสิ้น
เออ
สังเกตไหมแต่ถ้าเกิดเพลงแต่ถ้าเพลงที่เพลงที่มันเน้นเหมือนเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเหนือความคาดหมาย
เออ ๆ ๆ
มันคือการอ่ามันมันคือคือคือความเซอร์ไพรส์หรือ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 การ
อา ๆ
ประทับใจประทับใจนะณ moment นั้นอ่ะมันจะทรงตัวถ้าเล่นเหมือนอ่ะมันจะยังไงก็ทรงตัว
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเล่นด้นเนี่ยมันจะ peak กว่าเวลาเวลาเวลาแบบ ประทับใจอ่ะมันอาจจะมันแน่นอนไม่หมายถึงว่าคือคุณด้นแล้วคุณจะต้อง peak ขึ้นอย่างบางทีกูเล่นเล่นผิดแล้วก็แปดขายขี้หน้าบนเวทีมันก็เป็นไปได้ นึกออกปะ
อา
ฉะนั้นความคำว่าเซอร์ไพรส์มันก็มีทั้งสองสองสอง way เหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าถ้าเล่นเหมือนนะยังไงมันจะทรงอยู่แค่นี้ นิดหน่อยนิดหน่อยขึ้นลงแต่ว่าถ้าอีกถ้าด้นน่ะมันจะ
<coughs>
มันจะมันจะ ปุ๊บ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 กว่า อ่าแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าถ้าอืม
คือเราจะนึกออกไง ถ้าเกิดว่าเล่นเหมือนว่า
อ่า
เฮ้ย ไอ้นาทีเนี่ยที่กลองส่งเนี่ยเฮ้ย
อืม
เดี๋ยวแม่งพีกแน่นอน
อืม
เออ <chuckles> เพราะเพลงเขาแต่งมาใช่ไหม
อ่า อ่าอ่าอะไรเงี้ย
แต่ไอ้การด้นเนี่ย
ใช่ใช่
เออ เราได้ลุ้นเว้ย เฮ้ย บางทีสิบ
ใช่
สิบ วิแรกมันเอาเลยเว้ย เออ บางทีแบบ เฮ้ย
อ่า
มันเอาตรงกลาง บางทีมันเอา มันเอาท่อนบนแบบ
อืม
Two five three six All of me อย่างเงี้ย
อืม
เออ มันเอาท่อนหลัง อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> มันมาปู๊ดปี้
อืม
ๆ ท่อนหลัง
อืม
เออ ๆ ๆเนี่ย
ใช่
อันนี้แหละ อันนี้แหละก็ความสนุกของการฟังแจ๊สแหละนะ
ใช่
เออ ก็จะมี มีตรง
อ่าการที่ความสุขของการด้นแหละทุกแนวจริงๆเพลงป๊อปก็ด้นก็ด้นก็ก็ก็เหมือนกันด้นก็ก็ได้เหมือนกันก็
อือๆๆ เออ ๆ Improvise แหละ Improvise เออ
เออด้นนะอันนี้อันนี้อันนี้ตอบตอบเกินไปหลังหลังจากที่อ่าว่าว่าว่า
อา
ด้นได้นานไหมจริงๆแป๊บเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นได้ดีเนี่ยคือทั้งชีวิตนะ
เออ ๆ ๆ ๆ